เป็นบุญนะมีกิเลสแบบนี้ เบอร์30เบอร์30ใส่จิตออกนอกบ้าง ผู้ร้ายปากแข็งเยอะ
นมัสการท่าน อาจารย์ หลวงพ่อปราโมทย์นะคะ ดิฉัน อายุได้70แล้วนะคะแล้วก็ เรียนมาทาง วิปัสสนากรรมฐานยุบหนอพองหนอตอนเมื่อ ชั้นป.6 นะคะแล้วก็ ซึ้งแล้วก็เห็นผลทันทีว่า เรียนหนังสือจาก 50% นะคะแล้วก็ขึ้นมา top of the class
อ้าวไม่แปลกแล้ว
แล้วก็
ภาวนาแล้วสมาธิดี
happy มาตลอดชีวิตที่เรียนหนังสืออยู่จนกระทั่งทำงานทำการแล้วก็ประสบผลสำเร็จพอสมควร แต่ทีนี้พอมาเริ่มเข้าอายุประมาณ57 58ขึ้นไปเนี่ยนะคะ ไอ้เรื่อง เราก็พบไอ้ผัสสะอะไร108ที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็เกิดซีเรียสขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนวิตกจริตจนแล้วก็ ไม่หลับไม่ได้อะฮะ หลับน้อยอะฮะแล้วก็จนกระทั่งทานยา นอนหลับ แล้วก็อุบัติเหตุ แล้วก็จนคิดว่าอันนี้เป็นชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นมานี่เมื่อ13ปีก่อน ก็เลย เอ๊ะจะทำยังไงดีมันก็มากขึ้นไปแล้วแล้วก็เวลาที่เหลืออยู่ก็เป็นโบนัส ก็เลย ได้เรียนกับผู้ที่อโศกนะคะบอกว่าทำงานนี่ล่ะ ดีที่สุดหมายความว่าทำงานทุกอย่างไม่ใช่ทำงานเพื่อหากินนะคะลาภได้ลาภต้องทำงานโอ้ยสารพัดอาสาสมัครทำอะไร เนื่องจากเราอยู่ที่ USA นี่นะคะเราก็เนี่ยฮะทำชอดสอดรู้สอดเห็นไปช่วยทำงานทุกอย่างเอ๊ะมันก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้ว ก็เลยยิ่ง วิตกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนขณะนี้70ขวบแล้วนะฮะยังหาทางแก้ไข รักษาตัวเองยังไม่ได้ทั้งที่ไปช่วยรักษาคนอื่นไปช่วยโนซี่กับคนอื่นไปช่วย เขามีทุกข์อ้าวจะไปแล้วเดี๋ยววิ่งเข้าไปโน่นนี่จนขณะนี้เนี่ยจิตมันกำลัง lost ทีนี้ขอท่านอาจารย์แนะนำว่า นี่มันเราก็ จะเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบนะคะขอวิหารธรรมที่จะทำให้ดิฉันเนี่ยคลายจากโรควิตกจริต
ก็หายใจไปนะ
หายใจก็เป็นนะคะแล้วก็อานาปานสติเนี่ย พยายามทำนะคะทำถูกทำผิดก็ทำ
อย่าทำแบบบังคับจิตให้สงบสิ หายใจเล่นๆดูใจเล่นๆไปนะทำใจสบายหายใจเล่นๆไปรู้สึกตัวสบายๆไม่ได้หวังผลอะไร ใจเราสบายใจเราเคล้าเคลียอยู่กับลมใจก็สงบเข้ามา แล้วก็ค่อยดูไปใจตอนนี้สงบแต่เดี๋ยวก็ไม่สงบ เดี๋ยววิ่งไปอดีตวิ่งไปอนาคตอะไรเงี้ยคอยรู้ทันใจเรื่อยๆไม่บังคับใจแต่คอยรู้ทันใจไป
แล้วอย่างรู้เนี่ยอยากสัก24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะจะรู้เมื่อไหร่เช้ากลางวันเย็นให้ดูหรือว่าดูเรื่อยๆพอรู้สึกขึ้นมาก็ดูสักทีนึงหรือยังไง
ถ้ารู้สึกก็รู้สึกไป รู้สึกเมื่อไหร่ก็รู้เอาเผลอแล้วก็แล้วไปอย่าให้เครียด ไม่ใช่ว่าต้องรู้24 ชั่วโมงนะรู้เท่าที่รู้ได้ ค่อยๆฝึกให้สบายใจเน้นที่สบายใจแล้วสมาธิจะเกิด นั้นหายใจไปอย่างมีความสุข
ดู ลมหายใจของดิฉัน
นี่หายใจอย่างหลวงพ่อมีความสุข
ไม่กำหนดเวลา
ไม่ต้องกำหนด
ไม่กำหนดฮะแล้วตอนกลางคืนมีทำ
นี่ดูเป็นไหม ชาวชิคาโก
อย่างตอนกลางคืนทำดีไหมคะเพราะว่าอันนั้นเป็น
ดีถ้านอนไม่หลับนะนอนหายใจไว้
ซีเรียสมาก
พยายามหายใจไว้นะอย่าหยุด
แค่นั้นเลยค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มีชีวิตอยู่กับปัจจุบันไปหายใจไป หมดหรือยังหมดแล้ว หมดแล้ว
เบอร์ 12
มีเบอร์12
กราบนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงพ่อปราโมทย์ครับ คือ ผมพยายามค้นหาว่า จิต ที่ตั้งมั่นเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นอะไรครับ
รู้จักจิตที่ไหลไปไหม
ทราบครับ
ตรงที่รู้ว่าจิตไหลจิตจะตั้งมั่นให้ชั่วขณะ
ชั่วขณะจริงๆครับ
ชั่วขณะนะอย่าไปพยายามให้ตั้งตลอดนะ แล้วไปอย่าพยายามดูว่าจิตตั้งมั่นเป็นยังไงเพราะตรงที่เราพยายามจะดูว่าจิตตั้งมั่นเป็นไงขณะนั้นจิตไม่ตั้งมั่นแล้ว เราจะไปดูของปลอมก็
ครับผม
เวลาการภาวนาเนี่ยให้รู้สิ่งที่ผิดนะแล้วมันจะถูกเอง ถ้าพยายามทำสิ่งที่ถูกเนี่ยมันจะผิดตลอดเลย ในขณะนี้จิตไหลไปคิดไหม
คิดครับผม
นะก็แค่รู้ว่าจิตไหลไปคิดไม่ต้องสนใจตรงจิตตั้งมั่นนะเขาจะเป็นเอง ถ้ารู้ว่าจิตไหลไปคิดเดี๋ยวเขาก็ตั้งขึ้นเองอย่างตอนนี้ตั้งแรงไปไหม
มากเลยครับ
อึดอัดไหม
พยายามผ่อนคลายอยู่ครับ
นะอึดอัดนั่นแหละ
ทีนี้
มันง่ายกว่าที่นึกนะ
ครับผมแต่ว่า มันยากที่จะทำเนี่ยนะครับ
ทำไม่ได้ ถูกแล้วที่ยากที่จะทำเพราะทำไม่ได้
ครับผม
ถ้ามันทำได้ตามใจชอบนะมันก็เป็นอัตตาไม่ใช่อนัตตา
ครับผม
ทำไม่ได้หรอกแค่รู้สิ่งที่ผิดนะแต่เขาจะถูกของเขาเอง
ครับผม ในขณะที่กลัวในขณะที่จิตที่กลัวอยู่จะมีจิตตัวหนึ่งมาผลักจิตที่กล้ามาผลักออกไปแล้วให้ไปทำแล้วให้ไปทำบางทีก็บอกตัวเองว่าผมกลัวนะผมกลัวนะเขาก็ยังผลักให้ออกไปทำออกไปทำแต่สิ่งที่ทำนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนั่นแหละครับ
ถ้าทำดีไม่เป็นไรนะ
ครับผม อีกหนึ่งคำถามครับทุกเช้าผมไปทำงานตั้งแต่ตี 4บางครั้งก็ตี 3:30ผมอาราธนาศีลแปดทุกเช้าทีนี้พอขึ้นรถขับไป ระหว่างที่ขับไปถึงที่ทำงานใช้เวลาประมาณ8 ถึง 9 นาที ผมรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งถึงที่ทำงานแล้ว ไม่ได้ ในขณะนั้น ไม่ทราบว่ามันเกิดสภาวะอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงหายไปอย่างนั้นได้ครับ
อย่าให้หายหน้าเวลาขับรถอ่ะ หายตอนอื่นค่อยชั่ว
ครับทีนี้ในช่วงตอนเช้าเมืองเล็กๆอย่างนั้นมันจะไม่มีรถเลยครับ รู้สึกตัวอีกทีถึงแล้ว
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะครับ
พยายามรู้สึกตัว
ครับผม
คือ อย่าไปนั่งเพ่งนั่งจ้องอะไรมันนะ
ครับผม
พยายามกระตุ้นความรู้สึกที่ร่างกายเราตื่นเช้ามากอ่ะมันยังอยากหลับต่อ
ครับผม
เดี๋ยวมันหลับในไป
นั่งไปขยับไปร่างกายหายแต่ว่านิ้วยังกระดิกอยู่
อ๋อถ้าจงใจอย่างนั้นคือจิตมันไปรวมแล้วล่ะ
อ๋อครับผม
นะเป็นสมถะนะไม่เอาเลยเลิกเลยอันตรายมากเลย เราทำผิดที่แล้วทำสมถะอยู่บ้านเราค่อยๆทำไป ตอนขับรถเนี่ยทำไม่ได้ตอนนั่งรถทำได้นะคนอื่นขับ แต่ว่าถ้าเราขับเองอย่าไปทำสมถะ กระดิกกระดิกแล้วจิตไปจ่ออยู่ที่การกระดิกเนี่ย ทั้งหมดนี้หายไปหมดเลยเหลือแต่นิ้ว
ครับผม
โผล่อีกทีหนึ่งถ้าไม่ที่ทำงานก็ยมโลก
ครับผม กราบนมัสการครับ
หมดแล้วล่ะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อปราโมทย์เป็นอย่างยิ่ง รู้สึกปัญหาที่นี่จะมีปัญหาเรื่องจะต่างจากเมืองไทยบ้างนะฮะ <laughs> มีเวลาว่างมากไปหรือเปล่า
ที่หลวงพ่อบอกไงว่าพวกเราทีนี้นะมีจุดอ่อนอย่างนี้ฉลาดเกิน ภาวนาก็ภาวนาโง่ๆดีไหม
ผมว่าคงไม่ต้องมั้ง
ยังหลงอีกแล้วอีกคนหนึ่ง เมษา27
คงไม่ต้อง กราบนมัสการ หลวงพ่อที่เคารพ อยากจะสอบถามปัญหาค่ะ ของคนนอกศาสนา คือเป็น พวกฝรั่ง แต่เขาเป็นคนทั้งครอบครัว ผัวเมียไม่นับถือศาสนาเป็นฟรีมา ถ้าเขาตายไปแล้วเขาจะอยู่ที่ไหน
โอ้ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนหลวงพ่อยังไม่รู้เลย
เป็นพระเจ้าหรือ ดิฉันก็เฝ้าสงสัยค่ะ
เออ
แล้วดิฉันก็มาสังฆทานทีไรก็ เรียกชื่อนามสกุลเขาผัวเมียครอบครัวนั้นทุกครั้งที่มาที่นี่ เขาจะได้รับหรือเปล่า
เขาตายไปแล้วหรือ
จะได้รับผลบุญที่ เรา
ไม่ตอนนี้เขาตายไปหรือยัง
ตายไปทั้งผัวเมียแล้วค่ะ
อ๋อคือได้รับหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีใครรู้นะ
ค่ะ
แต่สำคัญก็คือเราได้แผ่ส่วนบุญให้เป็นบุญของเราเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ส่วนเขาจะได้รับหรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าเขาไปเกิดในภพภูมิใด
นั่นแหละดิฉันก็สงสัยว่า แต่ลูกชายเขาเป็นคริสเตียน ลูกชายตอนหลังเขามาเป็นคริสเตียนลูกชายเขาก็คือลูกเขยดิฉันนี่แหละ
อืม
ค่ะ ก็
ปล่อยเขาไปเถอะ
เป็นห่วงคิดเป็นห่วงวิญญาณพ่อแม่
เรา ก็แค่ทำบุญอุทิศให้ไปนะ
ค่ะ
ตามหน้าที่ส่วนเขาจะได้หรือไม่ได้อยู่ที่เวรที่กรรมของเขา
ค่ะ
ส่วนมาถามหลวงพ่อว่าเขาไปอยู่ไหนโหตอนเขาเป็นหลวงพ่อยังไม่รู้เลย
แต่ ฉันก็สงสัยนะ แล้วลูกเขาไปโบสถ์แต่ทุกอาทิตย์เนี่ยคงจะ เป็นบุญกุศลให้พ่อแม่ได้นะ
ได้
ค่ะ
ถ้าเขาอุทิศให้
ค่ะ
ถ้าไปโบสถ์แล้วสบายใจส่วนตัวไม่ได้อุทิศให้ก็ไม่ได้
แต่ฝรั่งตายไปแล้วมันไม่ทำบุญหาพ่อแม่เลย แล้วพ่อแม่ก็คงจะเป็นเปรตหรือว่า
โยมอย่าไปพูดให้ฝรั่งฟังนะ
แต่ลูกเขยเขาก็เป็นคนความรู้เข้าใจดี เขาเป็นคน ต้นทำนาดิฉันไปวัดไทย
อืมเข้าใจดี
ถ้าอยู่อาริโซนาก็ไปวัดป่าอาริโซนา
เออ
เขาก็อันนี้นะเขาไปรังเกียจ
ดีดี
ค่ะที่นี่ก็เหมือนกัน
โมทนาด้วยมีลูกเขยดี
ครอบครัวคริสเตียนหมด
เออ
อาจจะเป็นคริสเตียน by birth ค่ะพระราชา
อ่า น่าเชิญคุณหมอ
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ พวกเรา ด้วยกันสาธุ
สาธุ สาธุ ก็ พวกเราต้องสาธุให้หมอคงศักดิ์ด้วยนะ
มีคนจะถวาย
โยมเขาจะถวายคันเทศหลวงพ่อเพราะว่าเทศดีวันนี้หนูไป
โอ้หลวงพ่อรับไม่ได้หรอก ไม่มีสตางค์
อ๋อครับรับไม่ได้
เอาดอกไม้มาดอกหนึ่ง
เอาดอกไม้ไปดอกหนึ่งก็ได้ อันนี้ที่ไม่ถวาย
ปัจจัยก็ฝากแม่ชีฝากโยมไว้
ปัจจัยไปข้างหน้า
ถวายอาจารย์นี่
ไม่มีเวลา
เอาดอกไม้ไปดอกไม้ไป
แล้วมีถ่ายรูปเป็นกลุ่มๆนะครับ
บนนี้รับน้ำหนักได้ไหม
เอาข้างล่างก็ได้ พ่ออยู่ตรงนี้ มีแขนอะไรหนึ่ง
มาจากนู่นนะไกล
เรียก
นี่ลูกศิษย์ ดร.นโรมาปฏิบัติธรรม ไปใบล่า
โอ้หลวงตาจำได้หมดเลย
มีคนขอให้สรุป
อะไรนะ
สรุปขั้นตอน
ทั้งหมดเลยนะขั้นแรกเลยถือศีลห้าไว้ ถ้าทำได้นะ ทำให้มากที่สุด ถัดจากนั้นฝึกให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัว อย่าใจลอย พอจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วดูกายทำงานดูใจทำงานอย่างที่มันเป็นไม่เข้าไปแทรกแซง ถ้าดูอย่างนี้เรื่อยๆเอ้ามีหลงอยู่คนเขาปิดไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยถามนอกรอบก็แล้วกัน ต่อไปจะถ่ายรูปเชิญ
เดี๋ยวเป็นกรุ๊ปๆนะครับ
เชิญ เพราะมันไม่มีอะไรมากหรอก
กรุณาเป็นกรุ๊ปๆนะฮะ ขอแรงช่วยหน่อย เอาสองแถวหน้าก่อน หรือทีละแถวถ้าคนมากก็ทีละแถว